เลขดาวเด่นหกตัวประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับค่าสมาชิกตลอดชีพครับเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนั่นเองนะครับสิ่งที่จะได้นะครับก็คือมีหนึ่งเลขเด่นประจำวันนะครับสองมีเลขปิงปองครับสามนะครับมีเลขสูตรนำโชคนะครับและสี่นะครับรับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับเพียงท่านโอนเงินนะครับมาที่บัญชีนี้นะครับ เอส ซี บี นี้นะครับหรือว่าสแกนตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับเมื่อท่านโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็แอดไลน์มาที่ ไลน์หมอแมนเลยนะครับโดยที่แอดมาเนี่ยเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับแต่ว่า ไลน์ ไอ ดี เนี่ยมันเป็นเบอร์โทรนะครับนะคลิกให้ถูกช่องด้วยนะครับไม่ใช่คลิกช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้คลิกที่ช่อง ไอ ดี นะครับแต่ให้พิมพ์เลขเบอร์โทรลงไปเมื่อแอดมาแล้วท่านส่งสลิปมาแจ้งที่หมอแมนนะครับแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มแล้วเดี๋ยวหมอแมนจะพาท่านเข้ากลุ่มนะครับหวังว่าจะพบเจอกับพี่ๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองครับ กับวันนี้เลขดาวเด่นนะครับ คัดมาให้หกตัวประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ คราวที่แล้วนะครับ เลขดาวเด่นเนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าสร้างความตื่นเต้น <laughs> นะครับ เพราะว่าเลขดาวเด่นเนี่ยมาตรงกับ สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ หกศูนย์ห้า นะครับ มา สาม ตัวเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆมี เอฟ ซี นะครับที่สุขสมหวังกับเลขชุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าซื้อแต่บอกว่าได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าต้องซื้อหลายตัว <laughs> เข้าใจได้นะครับ เข้าใจได้นะครับว่ามันมีทั้งหมดหกตัวเนาะก็จับกันไปจับกันมาเนี่ยมันจะมีหลายชุดนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับ ยังถือว่าโอเคเลยนะทำให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้มีโชคมีลาภกันได้นะครับหมอแมนก็ดีใจด้วย <laughs> นะครับสำหรับหมอแมนนะครับเลขหกศูนย์ห้านี่ก็ไม่ได้ <laughs> นะครับไปได้เลขอื่นนะไปได้เลขอื่นนะครับ ก็ไปได้หนึ่งหกนะครับเพราะว่าหนึ่งหกเนี่ยไปตรงกับเลขสูตรนำโชคนะครับซึ่งเลขสูตรเนี่ยหมอแมนก็ตามทุกงวดอยู่แล้วนะครับเลขสูตรเนี่ยก็จะให้เฉพาะในกลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับก็ค่าเข้ากลุ่มห้าร้อยห้าสิบห้าบาทตลอดชีพนะครับแล้วก็ให้อีกช่องทางหนึ่งก็คือสมาชิก YouTube รายเดือนนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับใครที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับรายเดือนเนี่ยสมัครกับทาง YouTube เนี่ยนะครับก็หมอแมนจะมีเลขวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยมอบให้มีเลขสูตรนำโชคกับเลขปิงปองนะครับนะก็หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะครับเอาละครับคราวนี้นะครับก็ในเรื่องของดาวเด่นนะครับคัดมาหกตัวเนี่ยหลายๆท่านฟัง เลขเนี่ยยามนำโชคไปแล้วนะครับฟังเลขราศีแล้วเลขวันเกิดไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีเลขในใจแล้วนะครับคราวนี้ลองมารีเช็คดูนะครับว่าเลขที่ท่านได้ไปเนี่ย มาตรงนะครับหรือว่าดูแล้วเฮ้ยมาชนนะกับเลขดาวเด่นเนี่ยนะครับหรือไม่ชนมากน้อยแค่ไหนนะครับดาวเด่นครับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกครับดาวดวงแรกเลยนะครับที่ขอเลือกมาครับก็คือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับเป็นราชาโชคนะครับแล้วก็ไม้เห็นอยู่เรื่อยๆไม้เห็นอยู่ตลอดนะครับคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนไม่เน้นนะดาวอาทิตย์เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า ในคลิปคราวที่แล้วเนี่ยก็ใครจำได้ก็อาจจะนะ เคยบอกไปนะครับว่า คือดาวอาทิตย์เนี่ยเก่งมาหลายรอบแล้ว สองงวดก่อนเลยเก่งมาว่าชอบเลขหนึ่งมากนะครับแล้วก็ คิดว่าเขาน่าจะมาปรากฏว่าเขาไม่มาให้เห็น <laughs> แต่เขาไม่มาให้เห็นทั้งที่เขาเป็นราชาโชคนะครับ คราวที่แล้วเขาเป็นราชาโชคครับแต่ว่าในยามเนี่ยที่สลากออกเนี่ยเขายามแล้วก็ไปตกกาลกิณีนะครับเราก็กะว่าเขาไม่น่าจะมาปรากฏว่าเขามานะครับนะก็บางทีเนี่ยตัวเลขสับขาหลอกเรานะ <laughs> นะครับคราวนี้นะครับ ในตำแหน่งนี้เขายังเป็นราชาโชคอยู่นะครับแล้วในยามที่สลากออกนะครับเขาก็เป็นมนตรีด้วยก็แปลว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ในวันที่สลากออกนั้นออกวันอาทิตย์นะครับเพราะนั้นเนี่ยถือว่าให้ในจุดนี้นะถือว่าให้ ให้น้ำหนักนะครับในการที่หนึ่งเลยหวยออกวันอาทิตย์นะสองเลยก็คือเขาเป็นราชาโชคสามทักษะเขาไม่เสียด้วยนะครับแล้วสามอย่างนี้ก็คือเข้าเกณฑ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเลือกนะฮะดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งนะครับดาวดวงที่สองครับขออนุญาตเลือกเป็นดาวพฤหัสบดีครับเลขห้าครับดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับเป็นเอ่อเป็นราชาโชคอยู่นะครับเป็นราชาโชคอยู่แล้วนั้นเนี่ยทักษะเนี่ยดีด้วยนะครับทักษะในยามเนี่ยไปตกสีสีแปลว่าเงินนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโยกกับดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรนะครับก็ให้ผลดีเรื่องการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องของโชคลาภก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะครับก็จะมีผลนะสำหรับชาวราศีเมษราศีมิถุนคนวันพฤหัสบดีนะครับคนวันอาทิตย์เนี่ยครับก็จะได้ผลดีนะครับแล้วก็ข้อที่สองคือว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรนะครับเป็นอุจจาภิมุขพอดีแล้วก็ทำมุมกับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคู่ธาตุดินก็ทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นมีแรงมีกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับหมอแมนก็เลยเลือกดาวดวงที่สองเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีครับเลขห้าครับ ดวงที่สามครับขออนุญาตเลือกเป็น เลขสาม <laughs> ดาวอังคารครับเลขสามครับดาวอังคารเลขสามครับอ่าก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาเอ่อจริงๆเขามีบทบาทนะครับเพราะว่าเขาเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยแล้วทำให้เกิดเหตุเนี่ยเราจะเห็นว่าข่าวข่าวในประเทศเนี่ยเกิดอุบัติเหตุที่น่ากลัวนะครับภัยจากพวกของมีคมหรือว่าภัยจากเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆนะครับอย่างอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของลิฟต์เนี่ยนะครับที่ ดูดขาผู้โดยสารเนี่ยนะครับถึงก็ต้องตัดขาเลยนะครับหมอแมนขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่นี่แหละครับเป็นอิทธิพลของดาวพระอังคารที่โคจรเล็งกับดาวเสาร์เลยครับรุนแรงมากนะครับนะซึ่งหมอแมนก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเอ่อเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยระมัดระวังนะครับแล้วก็ให้ไปทำบุญแล้วก็สักการะ นะพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนนะครับก็เป็นพระ ประจำวันอังคารอ่าแล้วก็คนที่ไปไหว้ควรจะไหว้สุดๆเลยอะราศีเมษนะครับหรือแล้วก็ราศีพิจิกเนี่ยควรจะไหว้แล้วก็ราศีสิงห์นะครับแล้วก็ราศีกุมนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยควรจะไปไหว้มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าช่วยแก้ดวงแก้เคล็ดด้วยนะครับดาวดวงนี้แรงจริงๆเมื่อมาเจอกับดาวเสาร์ยิ่งแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นดวงดาวที่มีซีนเนี่ยเห็นว่าเขาเขาไม่ได้ส่งผลดีกับ ดวงชะตามนุษย์สักเท่าไหร่แต่ว่าเขามีซีนมีบทขึ้นมาก็เหมือนตัวร้ายครับที่โผล่มาเนี่ยไม่ได้มาทำเรื่องดีครับแต่ว่าเขามีซีนมีบทนะครับเพราะนั้นดาวพระอังคารเลขสามนะครับมองข้ามไม่ได้นะครับ ต่อมาครับ ดาวดวงนี้ก็มองข้ามไม่ได้ครับเพราะว่ามาตลอดครับ ดาวมฤตยูเลขศูนย์ครับ <laughs> ดาวมฤตยูครับเห็นไหมเราเห็นว่าเขาเนี่ยสถิตอยู่ราศีพฤษภเนี่ยเจ็ดปีนะครับเขาเพิ่งเข้ามาได้ประมาณเกือบเกือบปีเองนะเขาไม่ได้ยกย้ายไปไหนบ่อยๆแต่ว่าเขามีซีนตลอดเลยนะครับเขามาให้เราเห็นตลอดเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยเขาก็หยุดนิ่งบ้างบางทีเขาก็อยู่เฉยๆบ้างถอยหลังถอยหลังบ้างนะครับแล้วก็เดินหน้าบ้างนะครับคือคุณภาพของดวงดาวนะฮะมีซีนตลอดเลยนะครับแล้วเขาอยู่ในเรือนการเงินของดวงเมืองดวงโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ย คือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะครับในรอบนี้นะครับคราวที่แล้วเห็นไหมเขามาข้างบนศูนย์ห้า คราวนี้เนี่ยหมายความว่า เขาอาจจะมาให้เห็นอีกอาจจะมาแบบไม่เยอะหรอกนะ <laughs> อาจจะมาแบบไม่เยอะหรอกแต่ว่า อาจมาให้เห็นอาจจะตำแหน่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับคราวที่แล้วแหละนะครับก็เลือกดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวพุธเลขสี่ครับ ดาวพุธเลขสี่ครับดาวพุธเนี่ยกำลังเดินเร็วกำลังเสิร์ชนะครับเดินเร็วมากนะครับในเดือนกรกฎาคมดาวพุธเดินเนี่ยสองรอบเลยนะครับรอบแรกสี่กรกฎาคมย้ายจากราศีเมถุนเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎแล้วจะอยู่ราศีกรกฎยาวถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยก็ย้ายออกนะก็คือย้ายอยู่ถึงยี่สิบสองแหละพอเข้าเที่ยงคืนปุ๊บเข้าวันที่ยี่สิบสามปุ๊บเขาย้ายออกเลยนะครับเดินเร็วครับย้ายเข้าราศีสิงห์นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับ ดาวพุธเนี่ย ในในเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวพุธจะอยู่ถึงสามราศีด้วยกันนะครับมิถุนกรกฎสิงห์นะครับก็ส่งผลให้สามราศีนี้หลักๆก็คือเอ่อต้อง อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพูดต้องเจรจาต้องติดต่อสื่อสารต้องประสานงานมีงาน วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็นี่เป็นเหตุหลักๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวเลขเนี่ยเห็นได้ชัดว่าดาวที่เดินเร็วเขามีซีนมากๆนะครับเพราะนั้นดาวพุธเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะครับเขาเดินเร็วกว่าใครเลยนะครับในดาวทุกดวงเลยในช่วงนี้นะครับก็เลือกเป็นดาวพุธเลขสี่นะครับและดาวดวงสุดท้ายครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่โดดเด่นนะครับในเรื่องของการยกย้ายในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นคือดาวพระเกตเลขเก้านะครับ ดาวพระเกตเลขเก้าครับ ดาวที่ยกย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ายกย้ายวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับพระเกตเนี่ยสถิตอยู่ราศีสิงห์นะครับก็สองเดือนครึ่งนะครับแล้วก็โคจรยกย้ายเนี่ยจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎ ในวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะ สิบสี่ย้ายนะครับสิบหกสลากออก <laughs> แล้วก็ดาวที่ ย้ายใกล้วันสลากออกที่สุดเนี่ยหมอแมนบอกไว้หลายครั้งแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีอิทธิพลนะครับมีซีนเยอะนะครับส่งผลดีไม่ดีเนี่ยแต่ว่ามีซีนนะครับส่งผลดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่ามีซีนมากๆเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนก็เลือกเลขดาวย้ายเป็นเลขหกดาวศุกร์เห็นไหมเออปรากฏว่าสองตัวล่างมาหนึ่งหกเลยนะนะครับก็มาตามที่เราคาดคะเนไว้นะครับคราวนี้นะครับหมอแมนก็มองว่าเลขเก้าหรือพระเกตเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับเขาโดดเด่นมากเขาย้ายเข้ามาเนี่ยเขามาเจอกับดาวพุธซึ่งดาวพุธเดินเร็วที่สุดในบรรดาดาวทุกดวงณขณะนี้เลยนะครับและดาวพระเกตเนี่ยยกย้ายมาเนี่ยนะครับมาทำมุมองศาสัมพันธ์กับดาวมฤตยูด้วยนะครับซึ่งมฤตยูก็เป็นเต้ยอยู่แล้วนะฮะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นเป็นดาวที่โดดเด่นมากๆคราวที่แล้วมาสองตัวบนนะฮะศูนย์ห้าเห็นไหมโดดเด่นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ดาวดวงสุดท้ายเนี่ยขอเลือกเป็นดาวพระเกตเลขเก้านะครับโดดเด่นจริงๆนะครับ เอาครับเราก็จะได้ทั้งหมดหกตัวแล้วนะครับดาวเด่นนะครับประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกครับได้แก่ หนึ่งห้าสามศูนย์สี่เก้าครับ หนึ่งห้าสามศูนย์สี่เก้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับนะถูกอกถูกใจกันไหมตรงกับเลขราศีท่านไหมตรงกับเลขวันเกิดท่านไหมตรงกับเลขที่ท่านชอบ อาจจะมาจากสำนักอื่นๆก็ได้นะครับตรงไหมครับแต่อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันกับเพื่อนๆได้นะครับว่าถ้าท่านราศีอะไรเกิดวันอะไรชื่นชอบเลขไหนนะครับเคยถูกเอ่อเคยมีโชคนะครับจากเลขของหมอแมนมาบ้างหรือยังแลกเปลี่ยนกันนะครับอยู่กันแบบครอบครัว The Magic Code หมอแมนพลังเลขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับจะได้เพิ่มการมองเห็นด้วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ